ไปตากแดดทำงานตากแดดกับนั่งอยู่ในร่มเนี่ยนั่งอยู่ในศาลานี่อันไหนร้อนกัน ตากแดดนะ ก็ ค้างไว้เขาบอกว่าจะทายดูดวงให้นะจะดูดวงให้ออกหมดนะครับเนี่ยไหลออกหมดเลย ไหลออกหมดเลยถ้าคนนิ้วชิดกันแบบนี้เธอก็ดูด้วยไอ้คนนี้เธออย่าไปคบมันเอามือลงเอามือลงเอามือลงไอ้เนี่ยมันไม่ดีสักทีนี่ต้องเอาคนสาธุหนึ่งครั้ง สาธุชื่น ทำบอกทำอะไรก็ทำหมดนะเนี่ยไปมีคนที่มีนิสัยตรงไปตรงมาเลยเนี่ยไม่เคยเลยโกหกตลอดนะอ้าวอย่างที่ อย่างที่สอง เลือกสี่เหลี่ยมยกมือ โอเค เขาบอกคนที่ชอบวงกลมเป็นคนที่ เต็มไม่เห็นหน้าพระเลยทำไม โอ้โหเธอไม่หันไปทางโน้นทางนี้บ้างเลยแหมอันนี้อะไรเนี่ยควายก็เลย ที่หลังหันไปหาคนอื่นมาสิ อันนี้อะไรเนี่ยควายมาแล้วนะ เห็นพระเป็นควายไปใช่แล้วเหรอ นักศึกษา ดี ไม่ ดื้อ ดื้อ นักศึกษา น่า รัก ลองดูที่ใครจะน่ารักเพิ่มอะไรนะ เพชรกับพระอาจารย์เนี่ยใครหน้าตาดีกว่ากันให้เธอเดี๋ยวนี้อย่าเพิ่ง ใครคิดเลือกเพชรก็ยกมือให้เพชรถ้าใครเลือกพระอาจารย์ว่าหน้าตาดีกว่าเพชรก็ยกมือให้พระอาจารย์คนไหนไม่ยกเลยสาธุ อย่างที่พระกับพระอย่างกับพระอาจารย์กับเพชรคิดแล้วกันไม่รู้เขาคิดอะไรเรื่องอะไรอ้าวใครคิดว่า เพชรหน้าตาดีกว่าพระอาจารย์ยกมือ โอ้โห นี่เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงเลยอย่าไปแสแสร้งนะเอาเรื่องจริงเอาใหม่ ใครคิด โอ้ใครเชียร์พระอาจารย์สาธุขอให้ถูกหวยงวดนี้ขอให้โชคดีโชคดีร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีทุกภพทุกชาติไป เอาไปลง บอก นกฮูก ดูเราเสียงของนกเอี้ยงอะไรเนี่ยนะไม่ใช่หมาหมูเนี่ย อะไรนกอะไรนะนกฮูกนกฮูก นกทำแมวปิ๊หมดเวลาครับใครชนะครับ เอาหมดปรบมือให้กับเพชรหน่อยหัวเข่าชนกัน ไม้เท้าชนกัน ไม้เท้าชนนี่เธอเอาอันนี้มาฝากอาจารย์ก่อนได้นะกอดอกยืดตัวตรงแพ้ไม่รู้สองคนนี่ลองวัดความรู้กันที่ว่าใครจะมีความรู้ดีกว่ากันถ้าแพ้นี่เดี๋ยวให้คนชนะลงโทษด้วยการวิ่ง รอบวัด3 รอบ จริงๆเอาพร้อม โต้วาทีเรื่อง ต้นไม้โอ้นี่ลึกๆเอาต้นอะไรบ้างอ่ะมีต้นอะไรบ้างนึกก่อนนึกก่อนเดี๋ยวเอาพร้อม เอาโต้เลยโต้ไปปุ๊บแล้วเขาก็อีกคนก็โต้กลับมา ถ้าได้ยินเสียงนกหวีดอีก ถ้านกหวีดดังอีกครั้งคนไหนยังไม่โต้กลับมาคนนั้นเป็นผู้แพ้นะ ต้นไม้โอ้โหต้นอะไรอ่ะต้นนกยูงต้นอะไรอุ้ยเยอะแยะต้นประดู่ต้นอะไร ที่หน้าเขาด้วย ในประเทศไทยนี่มีกี่จังหวัด77ห้ามกี่จังหวัด2 จังหวัดห้าม2 จังหวัดแต่ถ้าเขาซ้ำบอกไม่ได้ซ้ำแล้วเราต้องโต้ทักท้วงเขาด้วยเอาพร้อม โต้วาทีเรื่องจังหวัดในประเทศไทยชื่อจังหวัดในประเทศไทยพร้อม วิ่ง
ลำพูน เชียงราย ระยอง ยะลา ฉะเชิงเทรา อุตรดิตถ์
มีตั้ง77 จังหวัดอ่ะโอ้โหนึกไม่ออกนะ
หนองบัวลำพู
ปี คนไหนแพ้ลุกยืนลุกยืนลุกยืน คนแพ้ถามคนที่ชนะที่ว่าเขาเกิดวันอะไร หนึ่งวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ถามที่เขาเกิดวันอะไรไม่ใช่วันที่นะเกิดวันอะไร ถ้าเขาเกิดวันเขาเกิดวันอะไร อังคารก็3 รอบ3 รอบเอาเสร็จแล้วนั่งลง นี่คนแพ้ถามคนชนะที่ว่าเขาเกิดวันที่เท่าไหร่ คนชนะเกิดวันที่เท่าไหร่ ถ้าเขาเกิดวันที่31เราก็หมุนรอบตัวเรา31 รอบไม่รู้ เอาพร้อมปฏิบัติเลยปฏิบัติเลยเอาถ้าเขาเกิดวันที่1เราก็หมุนรอบตัวเรา1 รอบเอาเขาเกิดวันที่เท่าไหร่เอาเลยเขาเกิดวันที่เท่าไหร่ เอา27หมุนรอบ27 รอบเลยเอาอย่าโกงอย่าโกงอย่าโกง การบ้าน ที่ครูเขาสั่งเอามือแตะด้วยเอามือแตะด้วยที่ครูเขาสั่ง ทำหรือยัง ถ้าทำแล้ว มาให้ฉันลอกบ้าง เธอ เป็นคน น่ารัก แต่น้อยกว่าฉันนะ เธอ จำไว้นะ
จำไว้นะ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เราจะเป็นเพื่อนที่ดีซึ่งกันและกัน
เป็นเพื่อนที่ซึ่งกันและกัน
เอ้าคนแพ้สาธุ สาธุนี่คนแพ้ ออกกำลังกายของตัวเอง นี่ จะพาเธอร้องเพลงสักเพลงได้ไหม ดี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  ดีดี จะไม่สาธุเลยเหรอ ไม่สาธุเลยเหรอ นอบน้อมแด่องค์พระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ธุลีกรกราบพระธรรมองค์สัมพุทธะ ทุกโศกโรคภัยขอให้หายหนีกับนักศึกษาที่ได้มาอบรมในวันนี้และทั้งผอ.และก็ทั้งคุณครู ทุกท่านขอให้ โชค ดี ยังไม่จบเลยนะอะไรโอ้แค่ข้อเดียวนี่เธอก็สาธุแล้วเนี่ยโชค ดี ขอให้มีร่างกายแข็งแรงที่ดี คนไหนมีเนื้อคู่หรือยังไม่มีเนื้อคู่ขอให้ท่านจงเจอแต่คน ดี สาธุดังขอให้มีสตางค์เยอะ โอ้งมงายนี่ งมงายนี่เอาปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง แถวมันตรงแต่หน้ากระดานนะ เอ้เขาตรงแต่ตอนลึกแต่หน้ากระดานไม่ตรงเลยขยับขึ้นมาหน่อยได้ไหม
แม่จ๋า ทนเหนื่อยหน่อยนะ สักวัน ฟ้าคงเข้าใจ อ้อนวอนต่อดาวที่ฟ้าแสนไกล
คนที่บ่น ยายแก่ตาแก่นี่จังเลย เมื่อไหร่จะตายจากกันสักทีก็ไม่รู้ ชีวิตก็